ครับสวัสดีครับผมหมอบุญชิตนะครับผมครับอ่า มาศึกษาสมุนไพรต่อครับครับอันนี้เจตพังคีครับที่ข้างหน้าครับผมนี่ครับผมครับนี่จะหอมครับผมเขายาเจ้ากับยากระเพาะได้ดีครับเขายาไฟยาล้มครับอันนี้นี่ครับผมนี่นี่ต้นเพิ่นครับผมครับนี่เจตพังคีครับ อ่าพวกเก็บท้องจุกเสียดเนียนท้องนะครับสุดยอดครับผมจะหอมครับ ครับนี่คือปลูกไว้ครับผมนี่ครับผมนี่ ไอ้ รากของเพิ่นอยู่หอมหอมครับนี่ครับแล้วให้เมืองครับผมอ่ะเมืองเมืองลูกลูกมีมีเม็ดครับนี่ครับผม อ่าเมืองไว้นะครับ เขาจะเกิดที่ดินซ้ายครับหัวไร่ปลายนาครับนี่ดอกของเพิ่นครับ ครับนี่ นี่ดอกของเพิ่นครับเจตปังคีครับเมื่อนี้ก็ให้ศึกษาเมืองสมุนไพรครับหลายตัวครับอ่าหนึ่งตัวนี้คือเจตปังคีแล้วอ่าตัวที่สองครับอ่ารีบๆตัวที่สองเป่าน้อยครับอ่าให้เขาเมืองไว้ ครับนี่เป่าน้อยสายของเพิ่นเนาะครับเมือง ครับ นี่ จะต่างกันกับเป่าน้ำเงินเป่าใหญ่เป่าท้องนะครับต่างกันกับเป่าเลือดเดี๋ยวเป่าเลือดเดี๋ยวจะให้เมืองครับผมเขาถากเปลือกจะสีแดงครับจะหอมอีกแบบหนึ่งครับผมใบออกสีเหลืองออกท้องๆครับ เป่าเลือดเป่าอีกประเภทหนึ่งครับครับอ่าสองตัวแล้วอ่าตัวที่สามครับกำแพงเจ็ดชั้นครับหรือตะไคร้ครับนี่ดอกลูกเพิ่นครับผม ครับนี่เอากำลังเก็บเม็ดอยู่ครับตอนนี้ครับผมก็เก็บเม็ดก็ได้ นี่เม็ดของเพิ่นครับที่จะเก็บไปเพาะครับนี่เม็ดของกำแพงเจ็ดชั้นครับตัวนี้อ่าต่อมาครับอันนี้จะบ้านเฮาเอิ้นต้นดูกใสครับขันท้องพยาบาทครับ ปลาซ่ามองอันนี้ก็สรรพคุณเกี่ยวกับพวกน้ำเหลืองครับ กับพวก ปวดตามคอพวกประดงคอคอได้ดีครับผมแก้ปวดเมื่อยก็ว่าได้ครับผมผมก็เอาไปเข้ายา กำลังเสือโคร่งผมขาดไปได้ครับนี่ครับผม ครับดูกใสหรือคันทองพยาบาทครับนี่คือต้นน้อยเพิ่นครับผม ครับผมก็มีต้นกล้าอยู่ครับอันนี้ครับผม นี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้กับผักติ้วครับ นี่ครับผม ใบเป็นแจ้แล้วผมอันนี้มายอดมากินได้ครับอีสานจะรู้จักกับผักติ้ว อีกผมมีตำรับหนึ่งครับผมผักติ้วผักติ้วน้ำผักติ้วออก คิ้วๆนะครับนั่นแหละผักติ้วน้ำครับใส่กับหนอนตายากครับสองอย่างครับพวกเป็นพยาธิตัวกีดพวกเป็นพยาธิกินผิวหนังครับผมที่คันๆบ่รู้สาเหตุเก่าเป็นต้มเรามี ตัวหนอนตัวบ้งมุดออกมา รับประกันเลยครับเคยใส่มาแล้วครับได้ผลครับผมให้ใส่ผักติ้วน้ำกับรากสามสิบ เออเออขอโทษครับไม่รากสามสิบรากหนอนตายากครับผมใส่สองอย่างต้มกินครับนี่เห็นผลมาแล้วก็เคยรักษาได้ผลนะครับผมที่เป็นแมลงมุดออกตามผิวหนังครับครับ ตอนนี้อยู่นี่บ่มีครับผักติ้วเพิ่นผักติ้วมนครับอันนี้ผักติ้วที่กินได้นี่ผักติ้วที่เก็บยอดกินครับผมปลูกไว้กินยอดครับ ครับจะต่างกันครับ ครับอ่าเดี๋ยวให้เมืองอีกตัวหนึ่งครับอันนี้ก็ต้นมูกครับ ต้นมูก <coughs> ผมเคยเม็ดยาลูกอมอยู่ครับแต่ก่อนครับผมมูกจะมีหลายสายพันธุ์ครับ มูกหลวงมูกใหญ่มูกน้อยมูกปลาครับผม ครับ ถ้าผมไม่ค่อยเฮ็ดแล้วครับยาตาลับนี้ครับผมเฮ็ดยาลูกอมครับเปลือกของเพิ่นจะออกมันๆครับผมคือถั่วลิสงนี่ครับคือถั่วดินบ้านเฮานี่แหละครับผม นี่เพิ่นออกดอกครับผม ครับให้เมือง ก็หลายตัวแล้วครับผมครับสมุนไพรครับผมที่นั่งเฝ้าอยู่ตอนคือเป่าน้อยแหละครับ ครับเป็นยาดียาดังครับ ตอนนี้ก็นั่งเฝ้าเพิ่นอยู่นี่แหละครับผมว่าหาเก็บเมล็ดของกำแพงเจ็ดชั้นอยู่ครับผมอ่ะให้เมืองหลาย สมุนไพรหลายตัวแล้วนะครับเนาะ อ่า มีหลายครับผม ครับนั่นก็บ่ค่อยมีเวลาเจียนี่ผมนี่กับพญาไล่ใบครับผม ครับโอเคครับ ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ